เขาบอกว่าเลขนี้เป็นเลขที่ต้องทำสัญญา แล้ว บิดเบี้ยวสัญญาต้องขอโทษด้วยนะครับความว่าบิดเบี้ยวสัญญาความหมายคือชีวิตจะต้องถูกสัญญาลงโทษ เลข8เนาะขอโทษด้วยนะคำว่าถูกสัญญาลงโทษเช่นตามทวงหนี้จากธนาคาร จากรถยนต์จากบ้าน เพราะในนี้มันหมายถึงว่าการผิดสัญญา ผมพูดถึงช่วงเวลานี้นะ มันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะคนที่มีเลข8ตัวสุดท้าย ของเลข มือถือเนาะเลขท้ายตัวสุดท้ายเนี่ย ความหมายของผมก็คือบิดเบี้ยวสัญญา มันหมายถึงต้องต่อรอง ต้องต่อรองไม่พอตัวเราบิดเบี้ยวก็คืออาจจะต้องมีการทำสัญญาใหม่ อะไรเงี้ยสัญญาใจได้ไหมครับพ่อเลข8ฉะนั้นเนี่ยมันมีการปรับกลยุทธ์ เพราะในนี้มันพูดถึงการสัญญา ค่าจ้าง ค่าเวลาคือมันต้องมานั่งทำกันใหม่ความหมายของผม เนี่ยต้องมีการต่อรองพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวทำสัญญากันใหม่ คือทำสัญญากันใหม่ลักษณะนั้นน่ะเข้าใจความหมายเนาะ ความหมายก็คือในช่วงเวลาเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างและการทำสัญญาใหม่ แล้วจะดีกับตัวเอง นะครับ โอเคเขาบอกว่าเลข8เนี่ยในช่วงของเอาตั้งแต่เดือนไหนดีเดือน เมษาก็ได้ จนถึงสิ้นปีนี้เนาะมันเป็นช่วงของอุบัติเหตุ คนที่มีเลข8ต้องเจ็บตัว ต้องเจ็บตัวถือว่าเจ็บอะมันมีเจ็บอยู่2อย่างเนาะเจ็บตัวแบบโอ้โห หนักเลยเจ็บตัวอีกประเภทหนึ่งคือ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ผ่าตัด มีการไปหาหมอ ผ่าตัดอะ มีการไปหาหมอแล้วเจออะไรบางอย่าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่งั้นก็ต้องเจ็บตัวหนักโดยเฉพาะ แรง car crash รถชนรถเฉี่ยวหรือว่ารถล้มหรือเราหกล้ม เพราะเลข8นี่เป็นเลขล้ม เลขเจ็บตัวกระดูกกระเดี่ยวเส้นเอ็นไม่ดี นะครับฉะนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นช่วงของเมษากับพฤศจิกาตุลาพฤศจิกา แต่แกปนี้ต้องโดน ฉะนั้นไม่งั้นก็ไปตรวจร่างกาย ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดอย่างหนึ่งนะครับฉะนั้นเลขตอนนี้เลข8ไม่ดี อ่ะมาดูเลขต่อไป อ่ะเรามาดูเลข7กัน สักครู่นะครับ คนที่มีเลข7เลขท้ายมือถือเป็นยังไงเนาะ
เมื่อกี้เลข8
เมื่อกี้เลข8ละ ของหาย เลข7นี่คือ ตั้งแต่ มิถุนาจนถึงพฤศจิกาธันวาเนี่ย ตั้งแต่6เดือนหลังนะ มีเกณฑ์ของหายของถูกขโมย เขาเรียกว่าเลขถูกขโมย นะครับ ฉะนั้นไม่ได้นะ นี่เรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่นะบอกไว้ก่อน ฉะนั้นของจะหายถูกขโมยเนาะ เลข7ความหมายก็คือของที่เราถือครองอยู่มี2ทางให้เลือก หายไปเพราะขายไป ขายต่อหรือเซ้งต่อ หายไปเพราะว่าสูญหาย แสดงว่าทรัพย์ไม่ได้อยู่กับตัวแล้วทรัพย์สินหรือของมีค่าจะไม่ได้อยู่กับตัว มีเกณฑ์เจอเรื่องนี้แน่นอน 1,000,000%อยากเปลี่ยนรีบเปลี่ยนนะ3ตัวเลขตัวสุดท้ายเปลี่ยนชีวิต ซื้อเครือข่ายไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ ไปเปลี่ยน ตัวเลขไม่จำเป็นต้องเป็นเลขแพงนะครับเลขอะไรก็ได้ขอให้3ตัวสุดท้ายถูกต้องตามที่ผมแนะนำแต่มีค่าครู เฉพาะคนที่เชื่อศรัทธาเรื่องนี้เนาะ ที่สำคัญเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ ต้องเปลี่ยนด่วนลูกวรรณสอนบอกแม่นมากครับพ่อ เลข7มันมีปัญหาจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดู บุญมีบอกว่า ครับจะได้ระวังเดินเดินสะดุดพื้นบ่อยมากช่วงนี้ต้องระวังโดนไม่อยากให้โดนนะมัน ระวังแล้วกันเพราะมันเจ็บ เพราะมันถึงขั้น ไปโรงพยาบาลน่ะ ห้อง ICU ได้เนาะหรือห้องผ่าตัดนลินบอกตรวจเปลี่ยนด่วนค่ะ พ่อทำนายแม่นค่ะ แม่ลาบอก4ครับพ่อ ถึงตุลาหรือครับหรือเลข8เลข8ถูกต้องครับ เดินเดินสะดุดบ่อยบนถนน ขับจักรยานมาดีๆ เหมือนมองไม่เห็นผมมาชนหลายรอบต้องระวังนะครับคุณบุญมี มัน มีลมหายใจโพเพทัสก็ช่วยระดับหนึ่งแต่ถ้ามีตัวเลขมันจะเปลี่ยนทั้งชีวิตให้ตัวเลขมีอิทธิพลกับเรา เหมือนกับเราเปลี่ยนชีวิตเราอะใช้ตัวเลขเปลี่ยนชีวิตคือการเกิดใหม่เหมือนเช่น มีเวลาจุติเกิด อะไรเงี้ยครับ ดูเลข3กันดีกว่า เดี๋ยวดูให้เนาะใครมีตัวเลขตัวสุดท้ายมือถือเป็นตัวเลข3ช่วงนี้เป็นยังไง โอ้ เขาบอกว่าเลข3คือเลข ไม่สบาย ขอโทษด้วยนะครับ มันมีอยู่2อย่าง 1 อาการกำเริบหรือไม่สบาย เช่นท้องร่วง ท้องเสีย ปวดท้อง ปวดหลังอย่างรุนแรง ปวดเอวอย่างรุนแรง เลข3เนาะ แต่ที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าเลข3เป็นเลขที่เขาเรียกว่า ระวังแล้วกัน เขาเรียกว่าป่วยหนัก เป็นเลขป่วยหนัก ชลาลัยบอกได้แล้วครับ เลข444อุ้ยเลขสวยเนาะ วันยายวรรณชิตวรรณจิตนะวันจิตบอกขอบคุณค่ะขอบคุณครับ แม่ลาบอกจริงกับพ่ออาหาร อะไรนะมาเลเซียอร่อย ลุงนภาบอกกำลังพยายามค่ะพ่อขอบพระคุณค่ะทำให้สำเร็จเนาะ มันไม่ได้เปลี่ยนให้เราคนเดียวนะ การเปลี่ยนตัวเลข3ตัวเลขสุดท้ายของมือถือมันจะเปลี่ยนคนที่อยู่ใกล้กับตัวเรา เรามีส่วนสัมพันธ์กับใครคนคนนั้นจะมีส่วนกับชีวิตเรา เหมือนง่ายๆถ้าเราแบบเครียดเรื่องพี่เรื่องน้องเรื่องอาเรื่องปู่ แล้ว มันก็ต้องเกี่ยวกับเรานะครับแต่ถ้าเราดีมันจะดีกับเขา มันก็ช่วยระดับหนึ่ง อ่ะเมื่อกี้เลข3เนาะเอาอีกนิดนึง ศิลาพรบอกเชื่อจริงๆ 1,000,000% ค่ะเอาเลข3อีกนิดนึงเนาะ เลข3เขาเรียกว่าไม่อยากเริ่มต้นใหม่ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ มันเป็นเลขแห่งการเริ่มต้นใหม่จริงๆชีวิตมันเหมือนไม่มีความแน่นอน ไม่มีความมั่นคงขอโทษด้วยนะครับมันเป็นเลขแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเรื่องงานความเป็นอยู่ ครอบครัว มันเป็นเลขของ3สิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต อ่ะมาดูเลขต่อไปดีกว่า มาดูเลข4กันดีกว่าลูกนรินทร์บอก แม่น อ่ะเลข4เนาะ อ้าวเลข4เขาเรียกว่าเลขหลงทาง ความหมายก็คือไปไม่ถึง ปลายทาง ต้องเปลี่ยนแผน ฉะนั้นในช่วงเวลานี้ ช่วง กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาช่วง3เดือนสุดท้าย จะเป็นช่วงของการไปไม่ถึงบนเส้นทางที่ตั้งเป้า วางแผนจะไปเที่ยวนู่นวางแผนจะทำตรงนั้นจะไปสถานที่ตรงนั้น มันมีเหตุไปไม่ถึงต้องเปลี่ยนแผนต้องปรับแผน นั่นแหละ จะเกิดขึ้น ภายใน3เดือนนี้เนาะ คนที่มีเลข4เนาะเลข4ป่ะเลข4 จะมีแผนไม่ที่ไม่อยู่ในแผนน่ะเขาเรียกมีการเดินทางด่วน ไม่ขึ้นทางด่วนนะ เดินทางเร่งด่วนได้รับโทรศัพท์ด่วน นอนนอนอยู่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีห้า นอนนอนอยู่5 โมงเย็น เที่ยงวันอะไรเงี้ย จำเวลาไว้เนาะ3 เดือนนี้จะได้รับข่าวได้รับโทรศัพท์เร่งด่วน ต้องเปลี่ยนแผนแล้วแผนมันเปลี่ยน นะขอโทษด้วยนะแผนมันเปลี่ยน เรื่องบุคคล พูดมากไม่ได้ พูดได้แค่นี้แหละ บางอย่างมันพูดไม่ได้เนาะ แผนเปลี่ยนต้องมีตัวเลขนะ3ตัวเลขตัวสุดท้ายแล้วเปลี่ยนชีวิตถ้าไม่งั้นเสร็จ แผนนี้เป็นแผนที่เดินทางไปเพื่อเคารพสักการะไหว้ ขอโทษด้วย ไม่ได้นั่นเนาะมันเป็นแผนเปลี่ยนเฉยๆอ่ะเรามาดูเลขสุดท้ายดีกว่า เลขอะไรนะครับเลข9เหรอ9พูดไปยังเนาะ อ่ะมาดูเลข9กันดีกว่า9กันเนาะ โอเคเลข9เขาเรียกว่าเลขแห่งการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามอากาศ ความหมายก็คือมี แพลน มีการเดินทาง นะครับ นี่เห็นไหมลูก คุณลูกศิลาพรบอกใช่ค่ะมีการทำสัญญาใหม่เรื่องการรับมรดกค่ะคุณพ่อ แม่นมากนั่นแหละ เลข9นี่เป็นเลขเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เดินทางไกลเกิดขึ้นเนาะ เป็นการเดินทางไกล มันมีเหตุผลที่ไปนะคำว่าทางไกลคือเป็นที่ที่ไม่ได้ไปทุกๆวัน ไม่ได้ไปทุกเดือนไม่ได้ไปทุกอาทิตย์แต่มันมีแพลนไปเช่น ปีนี้จะต้องกลับไปที่นี่ เดือนนี้จะต้องไปตรงนั้นแต่ต้องใช้เวลานานอยู่แต่มันมีแผนการเดินทางไกล เนาะเลข3แม่นมากครับน้องสาวของคุณแม่ป่วยหนักเสียชีวิตเมื่อพฤษภาที่ผ่านมา นั่นแหละ มันเป็นเดือนเป็นเลขแห่งการป่วยตายขอโทษมันเสียชีวิตจริงๆมันมีเลขถึงขั้นนั้นเลข3ลูกปิยชัดบอกแม่นที่สุดเลยเลข9เนาะ เอาอีกนิดนึง เลข9เขาเรียกว่าเลขแห่งการคุยไม่รู้เรื่อง ความหมายก็คือคนใกล้ชิด คนที่ดูแล คนที่ต้อง take care คุยไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นจะไม่ลงตัว อยากให้เป็นสิ่งนั้นอยากทำสิ่งนี้จะไม่มีวันลงตัวในรอบ3 เดือนนี้ด้วย ฉะนั้นระวังเรื่องการมีปากเสียงการพูดคุยไม่ลงตัวเนาะ นั่นแหละ ต้องอพยพออกจากพื้นที่สงครามครับพ่อ หมอชบาบอก นั่นแหละ ปิยชาติบอกจริงอีกแล้วค่ะพ่อ ลูกวาลินบอกว่าพ่อทำนายแม่นทุกตัวเลขเลย ขอบคุณมาก ถ้าอยากได้สามตัวเลขตัวสุดท้ายของเลขท้ายมือถือ เปลี่ยนตัวเลขด่วน ชีวิตจะได้เปลี่ยน ให้ตัวเลขเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตเรา แต่เราใช้ลมหายใจควบคู่ไปเนาะ กระตุ้นตัวเลขสามตัว ใช้เครือข่ายไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแพง ขอให้สามตัวเลขที่ผมบอก เวลาติดต่อมาผมจะบอกสามตัวเลข ตัวสุดท้ายเนาะ แล้วก็ไปซื้อเครือข่ายไหนก็ได้นะครับ แม่นมากค่ะ คุยกันไม่รู้เรื่องเลย เลข 9 ถูกต้อง กัญญาบอก วาลินบอก ขอบคุณมากค่ะ ลูกเทรยาบอกแม่นจนขนลุกเลยค่ะ ทุกตัวเลข อยากจะดูดวงกับผม หรืออยากจะดูดวงกับลูกศิษย์ก็ได้ ถ้าดูดวงกับผมก็ @popetas2021 ดูกับภรรยาผมหมอคิปก็ @popetas2021 หมอเทรยาก็ @popetas1616 หมอ Princess O ก็ popetas444 หมอเอมิยา popetas222 หมอชบา popetas888 หมอฝน popetas111 หมอสลียาก็ Sweet Universe หมอจูเนซัวก็ popetas2135 วันนี้ต้องขอลาไปก่อน รักทุกคนนะครับ ฮักบาย ฮักบาย ฮักง่าว ฮักบาย ฮักบาย ฮักง่าว